แบบอาจสิเล่นเยอะบ่ได้กับหมู่เฮาจั่งซี้แหมยาย อาจสิคิดว่านะ ถ้าเป็นคนที่เฮารู้จักนะ ก็สิอยากอายเล่นจั่งซี้นะ อะไรประมาณนั้น ก็เลยไปเฮ็ดอันใหม่มา เพื่อที่สิได้มาเล่นได้ เล่นหยอก หยอกนัวหัวม่วนแนวใดก็ได้จั่งซี้นะ เข้าใจบ่ยาย ข้อยคิดว่านะ แต่ไปเขียนแบบนั้นมีเจตนาอะไร ว่าซั่นว่า แค่อยากรู้ หยอกได้แม่นบ่ เออ สัมผัสที่เคยบอก แม่นโคตร โคตร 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 จริงอะ เว้าเล่นได้ อยากรู้แค่เจตนา เฮงเฮงบอกมาเฮงเร็วๆ หาว่าเธอ หาว่าเราคิดไปเอง ตอน ใช่ ใช่ แม่น ว่าซั่นว่า ป้าลูก อะไรป้าลูก น้องที น้องที หวัดดีจ้าน้องที <laughs> กำลังว่าสิลง แต่ว่ากำลังสอบสัมภาษณ์เฮง เฮง เฮงอยู่นี่ อยากฮู้ว่าเป็นไผซั่นเด้ เฮงเฮง สวัสดีค่ะพี่มาดามซู น้องที เดี๋ยวนี้พี่คือพี่บ่ทันไลฟ์สดน้องทีบ่ พี่บ่ค่อยเห็นเลย บ่ค่อยเห็นเลยเดี๋ยวนี้น้องที เหมือนโดนสะกดรอยว่าซั่นว่า ใช่ไหม สวัสดีค่ะคุณวันละช่อง ข้อยบอกแล้วต้องเป็นคนกันเอง นี่ล่ะ ข้อยก็คิดว่ายาย ลูกกินข้าวยัง ฮะ ลูกไสอีกน้อกินข้าวยังบัดทีนี้ นาน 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 โอ้ย คนอ่านก็แฮ่งอ่านหนังสือบ่ค่อยรู้เรื่อง คนพิมพ์ก็ยังแม่นพิมพ์มาให้งงบัดทีนี้ เออ สวัสดีครับ คุณเศรษฐี ว่าซั่นว่า ช่องเล็กๆ พิมพ์หายังบ่เจอเลย ว่าซั่นว่า น้องที ไลฟ์สดทุกมื้ออยู่บ่เดี๋ยวนี้ คือบ่ค่อยเห็นมันมีเด้งขึ้นมา น้องที คือจั่งใด บ่เข้า ปกติมันคือเด้งมื้อหนึ่งสองเที่ยสามเที่ยพุ้นน่ะ ที่แท้คนกันเองนี่ล่ะว่าซั่น เอ้า เมียที่เหมือนแม่ ก็คือแม่ปัจจุบัน โอ้ย เจ้าเปลี่ยนชื่อช่องนี่ เมียหลวงควงปืน <laughs> ให้หัวขวัญเมียหลวงก่อนบัดทีนี้ ลาวเปลี่ยนชื่อช่องเป็นตาอยากหัวฮ้ายเว้ย งวดว่างหั้นก็เปลี่ยนมาอีหยัง บัดนี้มาเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว ลูกกินข้าวยัง ลูกไหนเหนือ เฮ้อเฮง ไม่ ลูกไม่ได้อยู่กับแม่ เขาโตแล้ว ที่นี่พอเขาโต 18 ปี เขาก็หนีไปจากพ่อแม่หมดแล้ว เขาบ่อยู่นำดอก คนเมืองนอกน่ะ ค้าน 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 ว่าซั่นว่า อ๋อ ค้านแม่นบ่ นาน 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 นานขึ้นว่าซั่น ค้าน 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 เมียหลวง เมียหลวง บอกว่าสิว่าซั่นตะกี้เนี่ย โอ้ย เด้งมื้อละสองเที่ยสามเที่ยพุ้นน่ะ ของโตแม่น้องที เอ้ย จังอัน เอ๊ะ ช่วงนี้คือบ่เห็นคลิปน้องทีเด้งแน่ซั่นดอก คือ อ๋อ ค้านเด้งแล้วแม่นบ่ ค้านเด้งก็งัดมาหยัง งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด ทั้งงัด ทั้งงัด เอาโลดไปหยังน้องที คันค้านเด้งก็งัดมาเลยน้องที <laughs> ยายไพคนงาม ว่าซั่นว่า ท่านหมื่น ท่านหมื่น ยายไพบอก หาอะไร หาอะไรกินก่อนพี่สุหิว ไป ไป พี่บาลช่อง หนูยังกินก่อนเลยนี่ไม่ไหว